เอาล่ะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ และมีเกมใหม่นะครับผมอะเห็นเกมอะไรก็ไม่รู้อะน่าสนใจดีนะครับ ผมก็เลยโหลดมาเล่นนะครับ หวังว่าผมอะจะสนุกนะครับผมนี่ ทหารของผมนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราอะไปทำความรู้จักกับเกมนี้กันเลยดีกว่านะครับผม ผมไม่รู้ว่ามันกดอะไรตรงไหนนะครับ อันนี้อะไรอะคลังแสง อ๋อ อาวุธนะครับ เราก็จะใช้เป็นปืน AK นะครับ อันนี้ก็เป็นปืนพกนะครับ อันนี้ระเบิด นี่ ไปงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับผม มารอเวลาก่อนนะครับ 5 4 3 2 1 0ไปนะครับผม let's go หอสมรภูมินี้นะครับผม ผมก็จะเล่นสมรภูมินี้นะครับ แต่สมรภูมินี้ผมไม่ค่อยชอบเลยนะครับผม มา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 ไม่ชอบก็ต้องชอบนะครับบอกเลยสนุกจะตายเออจะหือมาถึงก็เจอคนก่อนเลย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นครับลูกพี่อ่ะนี่ครับ เฮ้ย อย่าเล่นระเบิด อย่าเล่นระเบิดกับพี่ภูริอาจจะหือเฮ้ย มียาให้เติมได้นะครับ อ๋อ กดนั่งได้ด้วยเอออาจจะฮึบโอ้โห เกือบตายนะครับผมนี่ นี่กดตรงนี้ นี่นะครับผมกดเติมยาแป๊บนะครับ รู้สึกเหมือนว่าผมว่าจะเริ่มเล่นเกมนี้คล่องแล้วนะครับ มามามานี่เราจะต้องช่วยเพื่อนยิงนะครับผม เอาอาจจะฮึบใช้ปืนพกยิง เอากระสุน AK หมด นี่แหละตายซะนายเอาระเบิดไปกินไป นี่แน่ตายจื้อตายซะไอ้เพื่อนญาติ นี่นะครับผมเราสามารถเก็บปืนสำหรับคนที่ตายได้นะครับผมนี่กะโอ้โหระเบิดเราเหลือไม่กี่อย่างแล้วครับผมระเบิดของเรานะครับ หมดไปแล้ว นี่ถึงจะหมดเราก็ใช้ปืนได้นะครับปืนพกเออตายนะครับ อ๋อไอตัวนี้ฆ่าเราได้เหรออย่าให้เจอนะยังไงเจอแล้วเอาเพื่อนนายมาแย่งเรายิงทำไม นายนิสัยไม่ดีเลยนะ <laughs> นี่ไงทำไรวัยรุ่นเจอมีดหน่อยตายซะอาจจะฮึบรู้จัก For the King หรือเปล่า นี่ มานี่ มาให้แทงซะดีๆ อาจจะฮึบแทงตายซะ นี่เปลี่ยนปืนก่อนนะครับผม ไปไปไป ตายซะ นี่แน่ เออ จริงด้วย เราเกิดใหม่แล้วเราจะต้องมีระเบิดนี่หว่า นี่แน่ ตายซะ ไปไปไป งั้นเดี๋ยวเราตามเพื่อนไปดีกว่านะครับผม นี่ ตายซะ นี่แน่ ถึงแม้ว่ากระสุน AK เราจะหมด เราก็ใช้ปืนพกได้นะ อาจจะฮึบเติมศูนย์แป๊บ นี่ มาให้ยิงซะดีๆ สนใจเราหน่อย สนใจเราหน่อย นี่แน่ นี่เราสามารถเก็บปืนคนที่ตายได้แล้วนะครับ อาจจะฮึบ นี่แน่ ตายซะ ไปไปไปกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครตกนะครับผม เอ้ย ยังพูดไม่จบเลย นี่แน่ นี่แน่ ยิง ยิง ฉันจะยิงแกข้อหานายมาขัดขวางการพูดนะครับ <laughs> ฮ่า ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นทางรถไฟนะครับ ถ้าเกิดใครตกนะครับผม คนนั้นก็จะตายนะครับ เราว่าอย่าไปยุ่งกับฝั่งนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราตกตาย เฮ้ย กระสุนปืนพกเราหมดแล้วว่ะ นี่ แทง แทง นี่แน่ ตายซะ อายา นี่แน่ แทง สนใจหน่อย เออ จริงด้วย เรามีระเบิดนี่หว่าครับท่านผู้ชม นี่ ตาย เออ ตาย ตาย โอ้โห ไม่น่าเลยนะครับ ว่าจะโชว์เท่ให้เพื่อนดูหน่อยนะครับผม ไป เราไม่ต้องโชว์เท่แล้วนะครับ เราไปกันดีกว่า นี่ เราสามารถซุ่มยิงได้จากตรงนี้ได้นะครับ จะฮึบ ไป ตายซะ สนใจทางนี้หน่อยครับ สนใจทางนี้หน่อยครับลูกพี่ นี่แน่ ตายซะ อาจจะฮึบ นี่อยู่ในขอบเขตแล้วนะครับผม ไปไปไป น้อย เอาระเบิดไปกิน นี่แน่ ตายซะ นี่ แล้วศัตรูอยู่ไหนแล้ว อ๋อ หาตั้งนาน ศัตรูอยู่ทางนี้นี่หว่า อ้อ เราสามารถกดเล็งกล้องได้ด้วยนะครับผม นี่ เรามีกล้องให้ส่องนะครับ ปืน AK แล้วใครมาแย่งเรายิง อ๋อ ไม่มีใครแย่งเรายิง โอเค นี่แน่ ตายซะ โอ้ หมดเวลาแล้วนะครับ สรุปนะครับ ทีมผมเป็นฝ่ายชนะไปนะครับผม เอาล่ะ ถ้าเกิดใครชอบเกมนี้นะครับ ก็อย่าลืมโหลดมาเล่นด้วยนะครับผม บอกเลยนะครับ สนุกจะตายนะครับผม เอาล่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ